หยุนหนานกับบัวบกทานตัวไหนดีกว่า แอดมินต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งสองตัวมีสรรพคุณใกล้เคียงกัน แต่ถ้าจะให้เลือกใดตัวใดตัวหนึ่งนะคะ แอดมินแนะนำเลยค่ะว่าให้ทาน2ตัวดีกว่า เพราะจะช่วยทำให้อาการบวมช้ำนะคะ ดีขึ้นนั่นเองค่ะ หยุนหนานไป๋เหยานะคะ จะช่วยลดอาการบวมเขียวช้ำค่ะ 1กล่อง 1แผงทานได้ประมาณ 2 วันนิดๆนะคะ ใครที่มีแผนทำศัลยกรรม ทำจมูก ปาก ตา แนะนำอย่างน้อย 3 กล่องค่ะ แปลงเพศ ดูดไขมัน งานแก้นะคะ แนะนำอย่างน้อย 4-6 กล่องค่ะ บัวบกของทางร้านนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 แบบค่ะ แบบ 20 เม็ดและ 50 เม็ดนะคะ สำหรับเคสศัลยกรรมเล็กนะคะ แนะนำซองเล็ก 20 เม็ดค่ะ เคสศัลยกรรมใหญ่แนะนำ 50 เม็ดนะคะ ยิ่งถ้าใครที่แบบต้องการให้หายไวยิ่งขึ้นนะคะ แนะนำให้ทานคู่กับตัวเหล่งเอียงEXTRAนะคะ ทาน 3 ตัวจะช่วยทำให้หายไวยิ่งขึ้นค่ะ
สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ @surgerycare หรือโทร 097-447-5573 ค่ะ